สวัสดีครับ วันนี้มา test เครื่องนะครับ Simonelli Oscar II นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คช็อตแล้วก็ ลอง steam นมดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล็กที่ ความโดดเด่นของเขาก็คือตัวนี้จะ steam นมได้ค่อนข้างดีพอๆกับเครื่องใหญ่เลยนะครับ steam ได้แรงนะครับ ก็ นี่แล้วก็สกัดช็อตได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับร้านที่อยากทำประมาณ 30-40 แก้วต่อวันนะครับ ยังคงไหวอยู่นะครับอ่ะลองดูกัน นะครับ ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มแดงนะครับ ปั๊มไวเบนะครับ อ่ะ ดูช็อตกันครับ โอเคช็อตไหลสวยนะครับ ช็อตไหลดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มี crema นะครับ ก็ แรงดันยังคงโอเคนะครับสำหรับเครื่องประมาณนี้นะฮะ เอาช็อตประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ช็อต crema แน่นนะครับ อ่ะต่อไปลอง steam นมกันครับ steam นมแรงเลยนะครับ ใช้ได้เลย โอเค ฟองนมที่ได้เนียนมากเลยนะครับ เนียนกริบ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองเทลาย ยกดูนะครับว่าจะเทได้หรือเปล่าสำหรับเครื่องเล็กตัวนี้นะฮะ โอเค นี่คมกริบเลยนะครับ ก็ เครื่องนี้นะครับก็ steam ได้พอๆกับเครื่องใหญ่เลยสำหรับคนที่อยากฝึกลาเต้อาร์ตแล้วก็ทำกาแฟขาย ที่บ้านหรือกินเองที่บ้านนะครับ ก็แนะนำเครื่องนี้นะครับตัวนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Modify เป็นถังจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางร้านเรามีจำหน่ายทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ตัวนี้มือสองติดต่อเข้ามาได้ ครับ